ก็มา ดูวางผังโดยสังเขปนะฮะ ทำบ้านให้คุณแม่นะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ มาอัปเดตนะฮะ เอฟ ซี อัปเดต ห้องนะครับ ก็วันนี้ทำฝ้า ได้หนึ่งห้องแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ปึ๊บนี่ เอฟ ซี อ๋อ นี่ด้านนอก ด้านนอกนี่ก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะฮะ เอฟ ซี ยังมองไม่เห็นความแตกต่าง แต่ด้านบนนี่ไม่ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรปิดนะครับ เดี๋ยวมีอะไรปิด พอเดินเข้ามาปุ๊บ โอเค เนี่ยฮะ เอฟ ซี ก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อเขาเรียกว่าขัดอะไรนะ มันจะเป็นเหมือน เหมือนซีเมนต์นะฮะ เอฟ ซี ปาดปาดปาด ปาดเสร็จแล้วก็ขัดให้ละเอียดเพื่อที่เตรียมจะทาสีนะครับ แล้วก็ตรงมุม อะไรพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวก็มีบัวมาติด เอาบัวมาติด เอาบัวมาติดนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ห้องก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ก็เร่งที่จะทำนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง ไปที่จำปาดงอีกไม่กี่วันนะฮะ อันนี้ก็เป็นด้านใน ก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะ เอฟ ซี เป็นเหมือนกันก็คือเดี๋ยว พอก่อเสร็จฉาบเสร็จก็จะเป็นฝ้าลักษณะเดียวกัน พื้นซีเมนต์ที่อยู่ข้างบนเนี่ย ตอนนี้คือกันความร้อนได้เป็นอย่างดีนะฮะ ความร้อนที่อยู่ข้างบนเนี่ย ก็จะโดนสะท้อนออกไปแล้วก็เขาจะกันได้ชั้นหนึ่ง พอมามีฝ้าปุ๊บก็กันได้อีกชั้นหนึ่ง ผมก็เลยคิดว่าก็ คิดว่าตัดสินใจถูกที่ทำ ชั้นลอยข้างบนเป็นตัว กัน ให้ได้มีฟังก์ชันครบนะฮะ ก็คือถ้าหากว่าเราเราไม่มีตัวข้างบนเนี่ย เอฟ ซี ไม่มีตัวข้างบนเนี่ย ความร้อนที่มันออกมาจากหลังคาน่ะมันก็จะมามาลงที่ฝ้าแบบง่ายๆนะฮะ ก็เนี่ยฮะ ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไป ก็มีช่างหลายทีมทีมหนึ่งก็ปูกระเบื้องนะฮะ ปูกระเบื้องทีมหนึ่งก็ทำฝ้า ทีมหนึ่งก็มาดูแลในเรื่องของส่วนห้องของห้องน้ำ วันนี้ก็มีการเทเอ็นนะฮะเทเอ็นอ๋อมัน เพิ่นวัดให้ดูว่ามันตรงนะนี่มันวัดมันตรง ก็เทเอ็นเสร็จก็เดี๋ยวจะก่อขึ้นไปข้างบนนะฮะ พอก่อขึ้นไปข้างบนเสร็จก็จะยึดข้างบนอีกรอบหนึ่งนะครับ ยึดข้างบนอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นบริเวณห้องน้ำด้านใน นะฮะเข้ามา ถือว่า ไม่อุดอู้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอากาศก็โปร่งอยู่ อากาศก็โปร่งนะฮะแต่ดูผนังแล้วก็ดูสวยนะ ดูเป็น loft ดีนะฮะถ้าสีนี้ดูเป็น loft ดี เป็น loft นะฮะ วันนี้คุณแม่ก็ ให้ช่างเข้าไปดูวางผังด้วย ว่าที่จะทำใหม่เนี่ย ผังจะเป็นยังไง โอเคนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นส่วนของ การทำห้องเพิ่มเติมขึ้นมา ตรงนี้นะฮะ วันนี้ก็เสร็จฝ้าไปฝ้านี่เขาทำมาสองวันนะฮะวันแรกก็ยิงซีไลน์ วันที่สองก็ ยึด ยิบซ้ำ อันนี้ก็เป็นยิบซ้ำนะฮะ บางคนก็ใช้สมาร์ทบอร์ดนะฮะสมาร์ทบอร์ดสมาร์ทบอร์ดจะแข็งแรงกว่า ทนน้ำกว่า แต่ถ้าเป็นยิบซ้ำก็คือเอ่อมันจะอ่อนๆแต่ก็ได้เหมือนกันเขาบอกว่า มันก็แล้วแต่งานนะฮะแล้วแต่งาน อากาศก็จะประมาณนี้เย็นๆหน่อย เปิดหน้าต่างก็รู้สึกว่าโปร่งสบายนะฮะโปร่งสบาย ต่อไปก็จะเป็น ผมคิดว่าผมจะเอาไฟสตูดิโอ เอามาวาง แล้วก็จะส่งจัดแสงแล้วก็อาจจะมีการทำคลิป ในแนวต่างๆขึ้นมานะ
โอ้
เมย์อุทานว่าอะไรนะเมื่อกี้
เสร็จแล้วเหรอ
<laughs>
หนูเข้าไปนอนแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเมย์เมื่อกี้เข้าไปนอนนะฮะ เดินออกมาผมก็ถ่ายคลิปอยู่เมย์เดินออกมาผมก็เลยบอกว่าเมย์เข้าไปดูไหมเป็นยังไงบ้างเมย์
แล้วทีนี้เราจะทำไฟยังไงอ่ะ
ไฟก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เออ แล้วก็สอดสอดสายไฟเข้ามา
โอเคเลย
อืมกว้างไหม
กว้างมากจะบอกว่า มีพี่คนนึงแม่น้องเต้าหู้น่ะเขาบอกว่าถ้าเราเอาโซฟามาลงอ่ะ
อ่า
ถ้าเป็นโซฟาใหญ่มันก็จะทำให้ห้องดูแคบไปเลย
อ๋อ
แต่ก็ถ้าไม่มีก็ไม่ไม่ไม่มันไม่มีที่นั่งเนาะ
อันนี้ดู พอตีฝ้าแล้วเราก็เริ่มรู้แล้วว่ามันสูงหรือต่ำไปฝ้าสูงไปไหมหรือว่าต่ำไปไหม
ไม่พอดี
พอดีเนาะอยู่ที่สองเมตรแปดสิบนะฮะฝ้าตัวนี้
ไม่ไม่ไม่เตี้ยแล้วก็ไม่สูงมาก
เออ พี่ถ่ายตรงนี้มันเหมือน ออกแบบมาดีมากเลยพี่ออกแบบมาดีมากเลย เป็นอาร์ตอาร์ตมากเลย ไม่ต้องทาสีก็ได้นะติดหลอดไฟสีเหลืองๆขึ้นมาโอ้สวย
ไม่เอา ไม่ทาสีต่อไปมันเป็นคราบมันก็เป็นง่ายสิ
อืม นี่ไง ด้านข้างเขายังไม่ไม่ได้ปิดก็คือ เจาะ เอ่อรูเจาะรูไฟแล้วก็สอดเข้าไป ด้านข้างได้เลย
ไฟอะหนูคิดว่าต้องมีตรง มุมตรงนี้กับตรงนู้น
อ่าฮะ
คือบางทีเราปิดบังตำแหน่งไง
ตรงไหนนะเมย์
เหมือนกับว่า
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวเราค่อยวางแผนกันคืนนี้
อ่าโอเคโอเค
คือมันต้องมีเหมือนกับโซนนี้เราปิดแต่โซนนี้เราเปิดอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่แบบว่าปุ๊บแล้วมันสว่างหมดเลยอ่ะคือ
อืม
มันเปลืองไฟ
แยกส่วนกัน
ใช่ใช่
พี่ก็บอกเขาอยู่ว่าให้แบ่งครึ่งแล้วก็ตรงนี้เป็นโคมไฟที่เราซื้อมา
อ่าฮะ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นไฟแบบว่าไฟออฟฟิศทำงาน
ใช่ใช่
ตรงนี้ที่เป็นโคมไฟเพราะว่าอยู่ใกล้หน้าต่างไง
อืม
อยู่ใกล้หน้าต่างแล้วทีเนี้ย เวลาเราเอ่อ
กินข้าวใช่ไหม
กินข้องกินข้าวนั่งเล่นอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อโต๊ะ นั่ง เย็นเนาะมันรู้สึกมันเย็นๆนะมันอากาศฝนจะตกนะ
มันเย็นอยู่มันต่าง
ส่วน
ต่างจากข้างหน้าร้านอยู่นะคะข้างห่น้าร้านอะถ้านั่งคิดเงินอะก็คือ
ใช เมื่อ ร้อน
แดดจะแผดเผา อุ้ย อันนี้ก็
อันนี้เป็นห้อง
รอเรา
นอน
เราต้องไปซื้อชักโครกพรุ่งนี้เนาะ ซื้อชักโครก
อันนี้เป็นห้องนอนนะฮะ เอฟ ซี ก็ดูสัดส่วนเอา
ก็แม่นกนะครับคอมเมนต์มาแนะนำให้พี่หนึ่งน่ะ
อืม
ดูเรื่องเกี่ยวกับไฟด้วยเพราะว่าเสาเนี่ยเป็นเสาเหล็กแล้วเหล็กเยอะ อยากจะให้ดูดีๆเรื่องของ อะไรนะคัทเอาท์ที่แยกออกมาเหรอ
เอ่อคัตเอาท์แยกมาแล้วก็
แล้วก็
เรื่องไฟไม่อยากให้ไปใกล้กับเสาไฟมาก
อ่าแล้วก็ให้ให้ให้ร้อยท่อใช่ไหม
ใช่
พี่หนึ่งน่าจะเข้าใจแต่แต่หนูก็เข้าใจไม่หมด
เราก็จะเดินเป็นเป็นท่อต่างหาก
ว่าจะทำยังไงดี เหรอ
อืม อันนี้ตอนนี้จะเห็นอยู่แต่ว่าวัน พรุ่งนี้ไม่ใช่สิมะรืนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ใน เอฟ ซี ก็จะปิดไปเลย อ๋อมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่า ฝ้าตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าอยู่ในห้องน้ำมันจะมีฝ้าที่เป็นของ
ยิปซัม
ยิบอ่าเป็นยิปซัมที่แบบว่า
ยิปซัมเขียวอะไรเหรอ
สีเขียวความเจนความชื้นได้ เดี๋ยวจะไปหาดูนะฮะ เอฟซี
มันเป็นสีเขียวเลยเหรอพี่หนิง
เป็นสีเขียวเขาบอกกันความชื้น
อ๋อ
จะซื้อมาสักสองแผ่นนะครับ
เออเออเออเผื่อเล่นน้ำกันฉีกกันไปกันมา
ใช่
ตรงนี้นะคะถ้ามีเงินเนี่ยจะพยายามเก็บเงินทำ จริงๆอะอยากทำ built-in ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าเก็บของก็จะได้เก็บได้
อือฮึ
แล้วก็ตรงเนี้ยก็อยาก built-in เหมือนกันคือ ให้มันสูงขึ้นไปแล้วก็ให้เป็นช่องแบบเก็บของไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋อคือเป็นชั้นขึ้นไปเรื่อย
ปิด ใช่ปิดเก็บของ มีจะเก็บอะไรก็เก็บเข้าไป
ๆอืม
<laughs> ไม่อยากให้มันรกอะ
บิวอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ก่อเนี่ยแหละอิฐก่อขึ้นไปเลย
โอ้ยอิฐมันหนักนะ
เป็นห้องขึ้นไปหนึ่งห้อง
อิฐมันหนักเกินไป
โอเคประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี เมื่อกี้รีวิวแล้วน้องเมย์ยังหลับอยู่ พอเมย์ตื่นขึ้นมาเมย์บอกโอ้พี่เหน่งทำไมห้องมันเสร็จแล้วอย่างนี้ เริ่มเสร็จแล้ว
ใช่ วันนี้ วันนี้อ่าช่องใหม่ของเรา
อืม
ถึง ถึง หนึ่งพันสร้างรายได้เราไปกินหมูกระทะกันไหม
อ๋อได้ได้ได้ จะฉลองเลี้ยงใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้กินหมูกระทะเลยนะคะตั้งแต่ตั้งแต่บอกว่าใกล้ท้องจนจนท้องก็ไม่ได้แตะหมูกระทะเลย
อืม
รู้สึก
นี่นะฮะ
ค่ะ
ห้องก็จะประมาณนี้นะครับ
เอ๊
กว้าง
จะ
ก็มา ดูวางผังโดยสังเขปนะฮะ ทำบ้านให้คุณแม่นะครับให้คุณแม่ ก็จะไซส์ประมาณอยู่ที่ เจ็ดคูณ เก้าเมตรนะฮะ หลังจากที่คุยกัน ก็จะให้อยู่ในแนวของ เอ่อ ขอบบ้านนี้พอดีนะฮะ ขอบบ้านนี้พอดีแล้วเข้ามา ไปด้านหลัง กำลังล็อกล็อกดูอยู่ว่า จะยาวไปยังไงนะฮะตอนนี้ จะลึกไปขนาดไหน เพราะถ้าถ้าไม่ตีผังดูก็จะไม่รู้ อ๋อนี่ ช่างเพิ่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว <coughs> ลึกเก้าเมตรนะครับลึกเก้าเมตร เป็นหลังเล็กๆนะฮะ เอฟ ซี หลังเล็กๆความกว้างก็ห้องสามเมตรห้าสิบ บวกสามเมตรห้าสิบแล้วก็ลึกเก้าเมตร จะได้ทั้งหมดเอ่อ หก หกห้อง